BYD ใจถึงหั่นราคาแบบไม่ไว้หน้าใคร เริ่มต้นแค่ สองแสน นิดๆ ตลาดรถ อี วี สั่นสะเทือนทั่วโลกแน่นอน
สนับสนุนโดย โซคูลฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกแบบมืดนอกสว่างใน
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Topman อีกครั้งนะครับ BYD เปิดเกมบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง ด้วยการลดราคา อี วี ครั้งใหญ่ นำทัพโดย BYD Seagull ที่เหลือเพียง ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวน พร้อมรุ่นยอดนิยมกว่าอีก ยี่สิบสอง รุ่น ที่จะเริ่มลดราคาตั้งแต่เดือนมิถุนายนตั้งแต่ สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป สะท้อนความดุเดือดการแข่งขันตลาด อี วี ในจีน ทำไมตลาดรถ อี วี ถึงสั่นสะเทือน การลดราคาของ BYD ไม่ใช่แค่การทำโปรโมชั่น แต่เป็นการส่งสัญญาณไปยังคู่แข่ง เพราะภายใน สอง เดือน BYD ก็อัดโปรไม่หยุดจนถึง สาม รอบ และนี่คือเป็นการลดราคารอบที่ สาม ในเวลาเพียง สอง เดือนของ BYD เพื่อเร่งยอดขายในประเทศให้ทันเป้า ถึงแม้ว่า BYD จะมียอดขายรวมในช่วงมกราคมถึงเมษายน สองพันยี่สิบห้า ยอดขายสูงสุดขายได้ไปถึง หนึ่งจุดสามแปด ล้านคัน แต่ BYD ก็ตั้งเป้าไว้ว่ายอดจะต้องไปถึง ห้าจุดห้า ล้านคันต่อปี ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็ต้องขายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน และสงครามรถ อี วี ครั้งใหม่ที่คุณอาจจะมองข้ามจากการลดราคาของ BYD อาจส่งผลครั้งยิ่งใหญ่เป็นโดมิโนที่จะล้มไปเรื่อยๆ เริ่มจากการพ่วงแบรนด์อื่นๆที่ต้องลดราคาตาม เช่น จีลี่ หรือแม้แต่ผู้ผลิตนอกประเทศจีนก็ต้องเริ่มปรับตัว จนสมาคมผู้ผลิตรถยนต์จีนต้องเรียกร้องให้หยุดทำสงครามราคา เพราะเป็นการบั่นทอนอัตรากำไรของอุตสาหกรรม แล้วความจริงเบื้องหลังที่แอบซ่อนภายใต้การลดราคา เหตุผลก็เพราะสต็อกของดีลเลอร์สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ภายใน สี่ เดือนแรกของปี และ BYD ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ ห้าจุดห้า ล้านคันในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ขายได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว รอบนี้ BYD จึงต้องใช้กลยุทธ์ลดราคาแบบเพดานพิสัย แล้วตลาดนอกประเทศล่ะ เกิดแรงสั่นสะเทือนอะไรไหม ในโซนยุโรป BYD ก็เริ่มเดินเกมลดราคารถรุ่นเล็ก เช่น BYD Dolphin และ BYD Seagull ให้ถูกลงมากกว่าเดิม แต่ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ แม้ราคาในต่างประเทศจะถูกลงกว่าเดิม แต่ก็ยังควบคุมภาษีนำเข้า และมีอุปสรรคทางการค้าในอนาคต สงครามราคามักมีผลประโยชน์อยู่เสมอ แน่นอนครับว่าการหั่นราคาแบบไม่ไว้หน้าใคร คนที่จะได้ผลประโยชน์สูงสุด คือผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานนั่นเอง การลดราคาแบบสายฟ้าแลบอาจจะทำให้ผู้สนใจรถยนต์ อี วี ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อ BYD เองล่ะ แน่นอนครับว่าหุ้น BYD ร่วงลงทันที หลังจากประกาศลดราคาในรอบที่ สาม ซึ่งจะกระทบความเชื่อมั่นในระยะสั้นแก่นักลงทุน เพราะตลาดกำลังปั่นป่วนจากสงครามราคา ส่งผลต่อภาพลักษณ์และความยั่งยืนในระยะยาว และที่สำคัญการลดราคาขนาดนี้ ถ้าเกิดรถยนต์ของ BYD เกิดปัญหา หรือไม่มีคุณภาพที่เหมาะสม BYD อาจจะต้องเจอแรงกดดันรอบด้านในไม่ช้า เรามาส่องรถที่น่าสนใจของ BYD กันนะครับ ในการลดราคาครั้งนี้ว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง หนึ่ง เริ่มที่ BYD Seagull ลดราคาเหลือเพียง ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ สอง สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เป็นรถยนต์ขนาดเล็กใช้วิ่งในเมือง เป็น อี วี ที่จับต้องได้สำหรับผู้เริ่มต้นเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า ห้องโดยสารโปร่งแบบแฮชแบ็ก มอเตอร์เดี่ยวให้กำลัง เจ็ดสิบสี่ แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทคโนโลยีแบต Blade Battery เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD วิ่งได้ระยะทาง สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หน้าจอแบบลอยกลาง สิบสองจุดแปด นิ้ว และหน้าจอผู้ขับแบบดิจิทัลแบบ ห้า นิ้ว รองรับระบบ BYD โอ เอส เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน มีกล้องรอบคัน และมี cruise control ถ้าราคานี้มาเมืองไทย ผมว่าตลาดเมืองไทยแตกแน่ เจ้าอื่นไม่ต้องขายรถกันเลยครับ สอง BYD Seal เริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ สี่แสนแปดพัน บาท รถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางของ BYD ที่ถูกออกแบบมาให้แข่งกับ Tesla Model สาม ตัวถังทรงซีดานสปอร์ต สี่ ประตู สไตล์คูเป้ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบทะเลคู่ และมือจับประตูแบบฝังเรียบ กำลังสูงสุดตั้งแต่ สองร้อยสี่ แรงม้า ไปจนถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เร็วสุดเพียง สามจุดแปด วินาที ใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอช พี ซึ่งเป็นแบบบางพิเศษชื่อดังของ BYD วิ่งได้ในระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ใช้งานเดินทางไกลได้จริง ไม่ใช่แค่รถในเมือง จอกลางหมุนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว หลังคา panoramic glass roof และเบาะไฟฟ้า และ ambient light ปรับสีได้ รุ่นนี้สเปคซุปเปอร์คาร์เลย หมายถึงแรงม้านะครับ ถ้าขายในไทยผมว่าน่าจะขายดีถ้าราคานี้ เพราะรุ่นนี้เป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคน ถือว่าการดีไซน์ออกแนวสปอร์ตลู่ลม สาม BYD Dolphin เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสามพัน บาท เป็นรถรุ่นแรกที่ใช้พื้นฐานใหม่เฉพาะสำหรับ อี วี ทำให้ได้สมดุลน้ำหนักดี วิ่งนิ่มเสถียรและประหยัดพลังงาน ราคาจับต้องได้บวกออปชั่นแน่นๆ มอเตอร์เดี่ยวให้กำลัง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เร็วสุดราว เจ็ด วินาที วิ่งได้ในระยะทาง สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี เป็นแบบ Blade Battery ปลอดภัยและทนทาน เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางต่างจังหวัด รุ่นนี้เมืองไทยก็ขายดีอยู่แล้ว และถ้าเป็นราคานี้จริง น่าจะขายเยอะขึ้นทวีคูณ สี่ BYD Seal ศูนย์เจ็ด ดี เอ็ม ไอ ลดสูงสุด ห้าหมื่นสามพัน หยวน หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท รถซีดานขนาดกลาง พลังงาน Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ดีไซน์พรีเมียม ระบบขับเคลื่อนแบบ พี เอช อี วี ได้ความแรงบวกความประหยัด พละกำลังสูงสุดรวม สองร้อยสิบแปด ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ใช้งานในเมืองแบบไม่ใช้น้ำมันได้สบาย เมื่อรวมระยะทางจากเชื้อเพลิงน้ำมัน อาจวิ่งได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร จอกลางหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว จอเรือนไมล์ดิจิทัล สิบจุดสองห้า นิ้ว บวกไฟ ambient light หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี หลังคา panoramic glass roof และเบาะไฟฟ้า ห้า BYD Q-In Plus เริ่มต้นที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท รถซีดาน Plug-in Hybrid รุ่นสุดคุ้มของ BYD ที่กำลังเขย่าตลาดในจีนและในต่างประเทศ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะกับใช้ชีวิตในเมืองแบบไม่ใช้น้ำมัน และระยะทางวิ่งรวมสูงสุดจากแบตเตอรี่และเชื้อเพลิงน้ำมัน วิ่งได้รวม หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร จอหมุนกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว บวกหน้าปัดดิจิทัลฝั่งคนขับ มี ambient light และ cruise control ภายในดูเรียบหรูและมีวัสดุหนัง สรุปส่งท้ายนะครับ สงคราม EV ยังไม่จบการลดราคาของ BYD ครั้งนี้ อาจสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในตลาดรถ EV ทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีราคาเข้าถึงง่าย ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี้อาจเป็นจังหวะทองที่คุณไม่ควรพลาดครับ ก่อนจากกันลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ถ้าราคานี้มาจริงในประเทศไทย คุณจะซื้อหรือไม่ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ และฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Topman กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ